สวัสดีครับ ผมชื่อประเสริฐ บินนุ้ยครับ เป็นนวัตกรของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเพาะเลี้ยงชันโรงบ้านคลองต่อ หรือนาดาฟาร์มครับ สภาพแวดล้อมของชุมชนหมู่บ้านคลองต่อนี้จะเป็นชุมชนอยู่เขตภูเขาครับ มีความหลากหลายของธรรมชาติ แล้วก็เอื้อต่อการเลี้ยงชันโรงมากครับ สมาชิกมีทั้งหมด 20 คน และก็มีการเลี้ยงของสมาชิกคือจะตั้งไว้ที่บ้านกันหมดครับ อาจจะแยกกันเลี้ยง และก็แต่ละคนคือถ้ารวมเป็นกล่องของเป็นกลุ่มเลยอะที่มีการเลี้ยงคือจำนวนประมาณ 3,000 กล่องครับ คือทางกลุ่มนี้เราจะเน้นการขายน้ำผึ้งชันโรง กล่องชันโรง กล่องเลี้ยง และก็กล่องเปล่าครับ ก่อนที่อาจารย์จะมาคือการทำตลาดนี้คือจะแยกกันขายก่อน คือต่างคนต่างขายกันอยู่ครับ แล้วก็พอหลังจากที่ว่าเรามีระบบนู่นนี่นั่นเข้ามา เราก็จะมีการรับซื้อน้ำผึ้งชันโรงจากสมาชิก และก็พอหลังจากที่เหมือนทางอาจารย์เข้ามา มีการขายทำตลาดเป็นระบบขึ้น คือจะมีการขายออฟไลน์ ออนไลน์ สร้างเพจ TikTok ใน Google คือเป็น Google Business
กิจกรรมโครงการพัฒนานวัตกรรมทางการตลาด เพื่อสร้างการรับรู้นะครับ และก็เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผึ้งชันโรงนะครับ สู่ผลิตภัณฑ์ระดับประเทศนะครับ ทีนี้นะครับกิจกรรมนะครับ และก็ผลิตภัณฑ์ผึ้งชันโรงเนี่ยนะครับ เราเข้ามาช่วยกิจกรรมของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับ เพื่อที่จะพัฒนากลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับใน 10 ตำบลในจังหวัดสงขลา เน้นในมิติของการสร้างวิดีโอคอนเทนต์นะครับ การสร้างอัตลักษณ์นะครับของชุมชนแต่ละชุมชนนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างแพคเกจจิ้งนะครับ การออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ และก็การส่งเสริมผลิตภัณฑ์เพื่อให้มีเรื่องราวหรือสตอรี่นะครับ เรามาช่วยกันนะครับในเรื่องของการส่งเสริมช่องทางที่มีอยู่เดิมนะครับ มักจะจำหน่ายผ่านการรับรู้โดยคนโดยทั่วๆไปนะครับ ก็คือโดยบุคคลเป็นหลักนะครับ ทีนี้นะครับทางมหาวิทยาลัยหาดใหญ่เนี่ยได้ให้ความสำคัญนะครับ แล้วได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของนวัตกรรมทางการตลาดนะครับ หรือนวัตกรรมดิจิตอลสมัยใหม่นะครับ ว่าจะช่วยสามารถทำให้ชุมชนเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ทางมหาลัยหาดใหญ่ที่ว่าได้มาช่วยสอนในเรื่องของการถ่ายภาพ การตัดต่อภาพ หรือการสร้างคอนเทนต์ ส่วนมากก็จะทำคอนเทนต์ในเรื่องของความหลากหลายของธรรมชาติ ที่มีการเลี้ยงชันโรงเกิดขึ้นในหมู่บ้านของเรา เพราะว่าของเรานี่ชูถึงความหลากหลายของธรรมชาติ และก็ไร้สารเคมีอะไร การขายน้ำผึ้งชันโรงนี้คือสมาชิก ที่มีการเลี้ยงอยู่ที่บ้านของสมาชิกแต่ละคนคือ ทางกลุ่มเราจะรับซื้อน้ำผึ้งจากสมาชิกของทุกคนเลยครับ รับซื้อเข้ากลุ่มแล้วก็กลุ่มเป็นการทำตลาดของกลุ่มเองครับ จะทำการตลาดออนไลน์นี่หลายช่องทางมาก จะมีทางเพจ Facebook ทาง Shopee Lazada และก็ทาง TikTok
สำหรับโครงการนี้นะครับก็ได้สร้างนวัตกรเอาไว้เนี่ยนะครับมีนวัตกรทั้งหมด 15 คนนะครับที่เป็นนวัตกรหลักๆนะครับที่ได้เข้ามาร่วมอบรมนะครับร่วมทำวิดีโอคอนเทนต์ต่างๆ ให้เขาได้ทำหน้าที่รับผิดชอบนะครับดูแลในเรื่องของเพจเรื่องของ เฟซบุ๊กในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่าย
มีเห็นผลมากก็ จะเป็นของยอดขายของแต่ละเดือนและก็แต่ละปี เราจะมีการสรุปยอดเป็นปี การบันทึก คนเข้ามาคลิกในเพจกี่ครั้งอะไรประมาณนี้ครับ ว่ามีคนสนใจในกลุ่มของเราในเพจของเรา ในการทำตลาดออนไลน์ของเรายังไง มันมีหมดเลยครับมีข้อมูลหมดเลย
สำหรับเรื่องของรายได้นะครับรายได้ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยนะครับทั้ง 10 กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยซึ่งก็เป็นไปตามแผนการวิจัยนะครับหรือโครงการวิจัยที่เรามองว่าเราอยากจะให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า20%นะครับกลุ่มที่เคยได้ 2-3 หมื่นเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นแสนถึง200,000 บาทต่อเดือน
อนาคตนี้ตลาดชันโรงตอนนี้ในประเทศไทยนะครับคือมันยัง ไม่รู้จักกัน ทั่วครับคือยังไม่กว้างทีครับแต่ต่อไป ไม่เกินผมว่าน่าจะไม่เกิน 2-3 ปีเนี้ยผู้คนจะสนใจมากขึ้นเพราะว่าหนึ่งคือเรื่องสรรพคุณของน้ำผึ้งชันโรงที่มีคุณค่ามาก มากกว่าผึ้งอีกครับ